จากกระแสข่าวลือที่สร้างความสับสนและความกังวลต่อเกษตรกรชาวสวนผลไม้ โดยเฉพาะเกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนที่มีการกล่าวถึงว่าจังหวัดจันทบุรีเป็นจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า และรัฐบาลประกาศให้เป็นจังหวัดควบคุมสูงสุดและเข้มงวด พื้นที่สีแดงเข้ม ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นของผู้บริโภค ซึ่งความจริงทางด้านวิชาการเนื้อทุเรียนที่บริโภคอยู่ภายในเปลือกที่ห่อหุ้ม โอกาสที่จะสัมผัสหรือปนเปื้อนเชื้อโควิด สิบเก้า เป็นไปได้ยาก อย่างไรก็ตามเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่ผู้บริโภคและป้องกันปัญหาผลผลิตราคาตกต่ำ ทางจังหวัดจันทบุรีได้เรียกประชุมเร่งด่วนส่วนราชการ ภาคเอกชน และผู้ประกอบการส่งออก โดยที่ประชุมได้รับทราบจากผู้ประกอบการส่งออกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยืนยันตรงกันว่าเป็นเพียงข่าวลือที่เกิดขึ้นในประเทศไทย คาดว่าคงเป็นกลไกทางการตลาด หวังกดราคาผลผลิตตั้งแต่ต้นฤดูกาล ขณะที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดจันทบุรี ยืนยันบริหารจัดการการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า อย่างเป็นระบบ ขณะนี้พบผู้ติดเชื้อในจังหวัดลดลงตามลำดับ นอกจากนี้ยังมีการออกตรวจเชิงรุกในพื้นที่ คาดว่าจะสามารถจัดการปัญหาการแพร่ระบาดในคนให้ได้ครบถ้วนภายในสิ้นเดือนนี้ ส่วนการสร้างความเชื่อมั่นต่อผู้บริโภคทุเรียน จังหวัดจันทบุรีได้มีการกำหนดมาตรการในการที่จะจัดการผลผลิตทุเรียนต้องได้เป็นตามมาตรฐาน จี เอ พี